มาตรงนี้ตรงพี่เนี่ยตรงพี่เนี่ยตรงพี่เนี่ย
โอ้ยพี่ข้างนอกตัวนึงผมตีตายนะ
เอาต่อไปเอาต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวเนี่ยเดี๋ยวเอาดีรอรอขอบวง
เหี้ย
ไปไป
ปล่อยแม่งเข้ามาเอาศพงั้นวะ
เฮ้ยใจเย็นนะเพื่อนเพื่อนตำรวจ
เฮ้ยฆ่ามันดีเนี่ยเขาจะอยู่ในวงฆ่ามันดี
ตั้งใจเลยเพื่อนไฟนี้ขอทอนยี่สิบสิบห้าเพื่อนทำได้เชียว
ขอบวงมันอยู่
เลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยออนไปก่อนเลย มันเหลือมันสี่คนห้าคนไอ้เซิร์ฟเหลือคนเดียวระวังโดนอุ้มเซิร์ฟ
เนี่ยตายเนี่ยตาย
พี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟคือรถผมพี่ชายพี่เซิร์ฟ
รถรถกบตกไฟตกอ่ะหอเปอ่ะ
กูกูกูศพกูศพกู
ไว้หมดเลย
ว่าถามมาดิไอหัวดำอ่ะใช่หัวดำป่ะ
ผมตกอ่ะตรงไหนพี่อ้อน
ตรงทางโพ
ตำรวจน้อยนะเว้ย
มันอยู่ไหนนะ
ไปเอาศพ
ชิวเดี๋ยวแม่งร้องอีกเดี๋ยวแม่งร้องอีก มีเรื่องให้ร้องอ่ะ
ค่อยๆรีไว้ศพอ่ะ
ไอ้วะต้องอะไรตลอเข้ามาเฉยเลย
พี่หายไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยตลอรั่วจัดไอ้สัตว์
บอกว่ารถผมโดนยิงเอ้าพี่กิน
พี่ขอโทษน้อง
ยิงตลอออกไปไม่มีนะเราอ่ะพวกเราอ่ะ
ผ่านมีตลอนะ
พี่กิน
อุ้มไปดูหน่อยได้
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ดูหน่อย
ได้ครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถกูตกน้ำตรงอ่าน้ำตกน้ำตกตรงบ้านปาเต้อะมาช่วยหน่อย
ออกได้ไหมฟอโดพี่รอรับอยู่พี่รอรับอยู่
ออกไม่ได้พี่มีสอง
ไม่ได้เหรอพี่
เอ้ยพี่ขอโทษไว้เฮีย
ของกูหมดว่าแล้ว
รถตกน้ำอ่ะตรงบ้านปาเต้ตรงน้ำตกอ่ะฮัลโหล
มีใครมีใครไป
ไม่แล้วตลอมันเข้ามาในฮาคีได้ไงวะ
มันบอกว่ามันยิงมันบอกว่ามันยิงผมแล้วมันเลยเข้ามาได้
ต่อให้
เหี้ยอย่ามั่ว
เข้ามาไม่ได้พี่หรอ
ไม่ถ้ายิงเข้ามาได้แต่ใครยิงมันใครจะยิงมันมันลืมหรือเปล่า
มันยิงเข้ามา
พี่บ๊อบอยู่ไหนนะ
ไม่อยู่ถ้าเป็นแก๊ง
ไม่ใช่ไง
ตกบ้านปาเต้น้ำตกบ้านปาเต้
<laughs>
ผมอยู่ผมอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยอย่างงี้อย่างงี้ถ้าอย่างงี้ถ้าแก๊งขาวกลางฮาคีกูวิ่งเข้ามาในฮาคีกูยิงแม่งมันก็เข้ามาดิ
ใช่
ใช่ดิ
เอาวินิจฉัยเป็นเลยหรือไงวะยี่ว่าใคร
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนได้บอส
ตลอดทั้งตีนอะไร
ไม่
ตกพี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างปีนขึ้นไม่ได้กำลังวิ่งไป
มีใครรีศพยังที่บ้านอ่ะ
กลับบ้าน
มึงไปมึงไปรีศพตรงไอ้เหี้ยที่สูงสูงอ่ะ
ศพค่ายทหารได้นะ ขึ้นปีนบันไดอ่ะ
หาที่
ปีนบันไดอ่ะ
ชุบชุบปล่อยตกอ่ะ
พี่ได้ยินเราเก็บกัญชาป่ะเก็บกัญชาเห็นป่ะ
มันรอดหกคนนะ
แยกรีได้
กำลังขึ้นไปอ่ะอยู่ข้างล่างอ่ะ
เอาทีละสองสามศพก็ได้หาหาที่
เอาก็ไปล่ามเลย
ที่เรีย
ไอ้คนรอดมันก็เป็นเอามาเลย
โอ้เหมือนมึงรีบเนาะ
เอาพี่ขอโทษนะน้อง
เฮีย
เยอะนะมันดักอะทางค่ายทหาร
แต่อะขึ้นมาแล้วเนี่ยฮัลโหลตรงไอ้แท่นแท่นเนี่ยไอ้สี่เหลี่ยมอ่ะเต๋ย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 
เหลี่ยมคืออะไร
ไอ้แท่นสี่เหลี่ยมอ่ะไอ้ตรงไอ้ตรงใต้สะพานนี่เนี่ย
ตำรวจดักดีจีเยอะนะพี่
มันมันมันขึ้นมาจากว่ายลิงเต็มเลยนะแก๊งมันอ่ะ
เจอมันผมเจอมันตรงแบบว่าแถวโคเคนเยอะนะมันเหมือนมาหาเรา
รถไฟอ่ะ
เอามัน
แฟงอย่าลืมพีห่อนะแฟง
ในเมืองได้นะครับพี่เล่นในเมืองได้นะ
ใช่ดีหลังบ้านนะ
น้อยครับเล่นได้เดี๋ยวไปหม่งไปมือเราน่าจะมีมือว่างอยู่อะเล่นสู้กับไอ้พวกไล่เคส
อยู่ใต้สะพานเนี่ยกูอยู่ใต้สะพานเนี่ยอ๋อเจอแล้ว
แบบเม้มนะเอาแบบตั้งใจอ่ะขอแบบยื้ออ่ะตำรวจสิบห้า
ไอ้ไม่ได้อุ้มแล้วไม่มีปืนปะ
เล่นนะกูไม่เล่นนะวันนี้กูไม่เล่น
รอดโคตรเยอะเลยเหี้ยเกือบสิบคนนะ
รอดเยอะอยู่
ตลอดแม่งเข้ามาเฉยเลยสัตว์
มึงโชว์ศักยภาพ
เพราะมันยิงยาวผมแล้วมันเลยเข้ามาได้เฮียอย่างรั่ว
ไปครับมีโอกาส
แสดงว่า
ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องตลอ
แสดงว่าพวกเราก็มีคนไม่ได้อุ้ม
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยอยู่เขาเขาโคเคนเห็น
เยอะอยู่หรอ
ไม่ได้อุ้มมาคอยคอยไปเอาตัวหลุดเลย
ได้ได้พี่ได้
จริงจริงผมผมไม่ได้อุ้มนะผมไม่ได้อุ้ม
เล่นไปหาตีมันเลย
เนี่ยไม่เนี่ยกูจะไปหาล้วงหาลืมมัน
ประโยชน์
นี่ขับเทสลาไม่ไหวอ่ะเทสลา
มึงชนเลยนะใครที่ไม่ได้อุ้ม
เดี๋ยวรีเดี๋ยวรีรถแป๊บนึงนะแฟง
ชนไปชนแม่งไปเลย
ชนให้
ยากันด้วยนะคนไม่ได้อุ้ม
ไม่ใช่ขับที่แปด
ย่านมานะต่อโคเคนย่านมานะ
ที่แปดชนกูตรงนี้วะค่ายทหาร
ไป
ที่อยู่โคเคนกับแฟง
ติดคุกอะไม่มีใครแหกให้เลย
ย่านมานะรถสี่มันมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
เพื่อนช่วยคุกนะ
รอรอขึ้นโคเคนไปสองคันนะ
กบมันเข้าเองออกเองได้ป่ะเดี๋ยวผมไปรับเพื่อนให้ก็ได้
โคเคนโคเคนรถสี่มันมีปืนนะ
ไอ้กูโดน
ใครว่างใครว่าง
จบมาเอาผมพี่จบ
มาไล่นะเออใครว่างมีตุ้มตบอยู่ใครไม่อุ้มอ่ะมาเลย
แล้วผมพังก่อนพี่จุกรถผมพัง
ไม่มีแรมนะ
พี่มาตลอมาจุกตลอมาต้อง
พี่อ่านลีพี่อ่านลีบ้างดิ
ใช่
ออกได้ใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
ไม่รู้เห็นว่า
ผมไม่ชัวร์
เออออกเป็นอยู่ออกเป็นเดี๋ยวไป
พี่อ่านผมครับแยกกันแป๊บนะพี่อ่าน
โอเคโอเค
ปากเกอร์ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กลัว
ไอ้ยืดกัน
ไปยังจับ
พูดนะจะกดตังค์เติมน้ำมัน
อย่าน้ำลายยืดกันนะไอ้สัตว์
ผมยืนรอพระเจ้ามาประมาณ
ทหารมันเยอะนะเว้ยค่ายทหารมันเยอะนะเว้ย
จู่รถเที่ยอะไร
ไม่ใช่มานี่มานี่
ใครใครมีใครอุ้มในแถวใกล้สตรอเบอรี่บ้างหรอหรอ
ไปหาลายลายยื้อไว้ให้
มีใครอุ้มแถวสตรอเบอรี่ไหมโลวัสซับโบแมนโยโย่เย่เย่แกงแกง
ของล่างนะเวท
เฮ้ยพี่เฮ้ยใครไม่ได้อุ้มมั้งเนี่ย
ไม่ได้อุ้มครับ
พี่อุ้มอยู่นะ พี่อุ้มอยู่นะ
ค่ายทหารกรุ๊ปกรุ๊ปมันสองคันนะ
คุกนะเดี๋ยว
เอาไหมพี่เอาไหมค่ายทหารเอาไหมผมมาลงไป
สองคันกูรออยู่
นี่มาดิ
เออผมไปเนี่ยไปเติมเลยไปเติมพี่ชิโร่ได้
เติมด้วยไปเติมด้วย
กูมาจากไออุโมงค์บ้านเราอุโมงค์บ้านเรา
ไม่รู้คงไม่ไปช่วยเพื่อนก่อนนะถ้าเพื่อนมา
เพื่อนนะต้องช่วยเพื่อนนะ
ลงมาแล้วบอกนะ
กูยังไม่กูยังเป็นกูยังเป็นเคส
บอกมาเลยบอกมาเลยให้ไปไหนบอกมาเลยครับผมอยู่ตรงแถวค่ายทหาร
ไปช่วยเพื่อนดิไปช่วยเพื่อนในลุงอาคม
มันจะถึงไปโพน้ำมันโพน้ำมันปั๊มโพ
ไม่ใช่หมายถึงไปช่วยเพื่อนออกคุก
พี่ห่อแล้ว
แล้วเมื่อกี้มีคนไปแล้วเดี๋ยวลงไปเอง
ใครไอ้แฟงมันไอ้นี่มันบอกไม่ต้องมาช่วยอ่ะมันยื้อไอ้นี่อยู่
ตกใครอ่ะพี่
ฟังให้กลับว่า
ให้หนึ่งร้อยบิต
ไปพี่ชิโร่ผมถึงอำเภอแล้วพี่ไกลหน่อยนะ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่ไกลพี่ไกลมันพี่ไกลมันพี่อยู่หลังบ้าน
มีคนอยู่บ้านปะ
ใช่มันต้อง
เอ้ยเราอุ้มเราเยอะป่ะเราอุ้มเยอะป่ะเราเอาตรงนี้ก่อนเราเราอุ้มเยอะ
อยู่ในคุกปะวะ
ไอ้เซิร์ฟได้อุ้มป่ะน่ะ
ไม่กูไม่ได้อุ้มกูโดนตำรวจกู
ไม้จะรีรีหรือว่าอะไรอ่ะ
เออมามารวมบ้านดิใครที่ไม่มีศพอะมารวมบ้านดิตำรวจมันน้อยเยอะที่แม่ง
มันตั้งแต่
รอไปไปไปขับหน้าบ้านก่อนนะบ้านเราค่อยรอเพื่อน
มามามาใครที่ไม่ทำอะไรอ่ะมารวมหน้าบ้านมาก่อนเอาเคสตรงนี้ก่อน
ไม่ฟัง
ไอ้เซิร์คเพื่อน
ไปขับรอรอ
ไอ้เซิร์คเพื่อนมึงไปช่วยชิโร่อยู่ที่
บอก
ไอ้ค่ายทหารมึงไปช่วยดิ
ไม่ไม่ผมผมหลุดแล้วหลุดแล้ว
ออกมายัง
โอเคผมกลับบ้านผมกลับบ้าน
พี่พี่ชิโร่พี่พี่ชิโร่
ก่อนมึงมามึงต้องกรุ๊ปก่อน
อย่าไปรีค่ายทหารนะมันเยอะนะค่ายทหารล่าสุด
พี่ชิโร่มารับต้องสตรอเบอรี่หน่อยได้ป่ะพี่
สั่งรวมบ้านพี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนที่บ้านได้นะครับพี่
มามาใครไม่ได้ใครไม่ได้อุ้มหมามาบ้านหน่อยดิมามาช่วย
ใครไปหลุดวะไอ้เหี้ยไม่พูดละ
ใครหลุดเนี่ย
ถูกหลุดปะเนี่ย
ทหารนะพี่
จะไปรีหอที่บ้านนะ
อุ้มอยู่
ได้ได้
เอ๋ย
กลุ่มมารวมกลุ่มเดี๋ยวยัดมาต่อ
ตอนนี้มีใคร
เดี๋ยวยัดมาต่อ
อุ้มเปอยู่ปะ
ผมผม
บุก
เคสเนี่ย
บุกออกกันด้วย
พระจ้างไม่ดึงมาให้เนี่ย
แต่ลงทวิตมาพี่ปื๊ดเป็นเปย์ใช่ป่ะของพี่อ่ะ
ผมจะถึงบ้านแล้วผมจะถึงบ้านแล้ว
หัวดำนะ
เขาถ่ายเปย์มาไม่ชัวร์เหมือนกันพี่ลอง
รถใครมาไม่ใช่รถผมอ่ะอันแน่เลย
ผมจะรีหอ
ขอไปเติมน้ำมันบ้านน้ำหนึ่งนะ
ถึงจุดห้าใช่
ว่างไปรอลงรถรีหอเลยพี่
หลังบ้านก็ได้ผมรีหลังบ้านก็ได้โยนหลังบ้าน
ต้องรีบรีเว้ยเพราะว่าไม่งั้นเคสมันจะน้อย ต้องรีบเพิ่มเคส
ตรงไหนพี่ผมอยู่ในบ้านแล้ว
รีตรงจุด
คนคนที่มีเปไปในโรงรถเลย
ในโรงรถรีรีอยู่ปะ
คนแหกคุกปะพวกเราอ่ะ
ถ้าผมไปที่บ้าน
เพื่อนมันจะเข้าไปรีลงรถอ่ะ
เฮ้ยพี่เจอเคสพี่เจอเคสอยู่ค่ายทหารมั้ง
เพื่อจะเข้าไปรีในโรงรถ
ไอ้หลวงเริ่มมาแถวบ้านแล้วนะเว้ย
มึงไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องช่วยพี่เองคนเดียว
มั่วปะเนี่ยไอ้ปาร์ค
เจอศพตัวเอง
เข้ามาในโรงรถเลยนะ
ศพศพศพรีบเติมแล้วก็รีบออกพี่
เฮ้ยใคร
มาที่ผมโคเคนนะไอชิโร่มึงทำอะไรเนี่ย
เออผม
มึงไม่ช่วยไอชิโร่
จะรวมกลุ่มแล้วตัวหลุดนะจะรวมกลุ่มแล้วตัวหลุดนะ
นี่มันอยู่ค่ายทหารมาเลย
ใครใครใครมีมีดมาช่วย
ใครอยู่คุกอ่ะใครอยู่คุกอ่ะ
มาแล้วนึงหน้าบ้านตอนเนี้ยใครใครว่างบ้างขึ้นรถขึ้นรถพี่จะไปเอากรุ๊ปใหญ่มา
มาเลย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 
มาโอ้แต่เราน้อยจัดเลยมีผมคนเดียว
มีมามามาข้างในหน่อย
ใคร
ใครอยู่คุกอะครับนั่นน่ะเราใช่ไหม
นี่พี่โดนยิงเหรอ
พวกเรา
สามดอมันอยู่หลังบ้านเรา
อยู่หน้าบ้านอ่ะ
มาเอาดิใครว่างมาเอาดิหลังบ้านเราสามดอเนี่ย
รถมันนะรถคันม่วง
กูกำลังหาทางออกเออ
เอารถที่มันแหกมันได้สี่คนออกทีเดียว
เคลียร์เคลียร์รถหน้าบ้านหน่อยเดี๋ยวคันม่วงรถมันอ่ะคุณบอกห้า
จะกลับบ้านนะกูจะกลับบ้านนะกูโดนแตกสองล้อนะกูช่วย
ป่วยพระเจ้าไป
ลุงอาคมเอาแรมเข้ามา
เจอญาติมันในเมือง
เหี้ยรถกูเจ็บเลย
ออกออกประตูประตูก็ล็อกรถ
บ้านนะมาตีผมเข้าบ้านนะเพื่อน
โอเคเพื่อน
มามามาผมกำลังไปเติมไอ้แท็กไอ้มามา
ออกคนสกัดญาติได้ปะ
แตกหนึ่งนะโดนญาติมันในเมือง
มานะกบเขียวที่มันเข้ามานะ
เวทตรงไหน
ร้านรถร้านรถ
นะเว้ยกบเขียวในบ้านมันนะเว้ย
ใช่ป่ะถ้าโดนเรียกอีกนะเว้ยช่วยกันได้นะ
เฮ้ยมันมาแถวบ้านเราเยอะนะ
ถอยถอยถอยเอาตำรวจก่อนตำรวจไล่เพื่อนอยู่เอากลุ่ม
ได้เลย
โอนผมจะเข้าลงรถผมจะเข้าลง
ผมบอกให้
มาคนเขียข้างบ้านกับพี่นี้พี่กำลัง
บอกให้ชิโร่
ทำตัวว่างนะเว้ยใครที่ว่าง
บอกกูขอคนเอาแรมเข้ามาในคุกคนหนึ่งดิ
เอาไปเอาไปเพื่อนผมผมไอ้นี่ให้อยู่
ด่วนเลยเพื่อนติดคุกห้าคน
ล็อกด้วยล็อกด้วยเพื่อน
เอากบวันนี้เรา
คนที่มันไป
มีติดถาวรสองคน
ลงมา
เปิดอยู่ในโรงโรงรถนะเฮ้ยพี่ช่วยตีตลอในโรงรถหน่อยอย่าเข้าไป
ออกได้ไหม
อย่าเข้าไป
เร็วกว่า
เฮ้ยมึงมาเอามาหน้าบ้านดิมึงมาเอาหน้าบ้านดิหน้าบ้านอ่ะสอง
ออกได้ไหมถ้าออกไม่ได้จะไปช่วย
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยต้องมาหน้าบ้านต้องมาหน้าบ้านหน้าบ้านเราน้อยจัดเลยมันมาปวดหน้าบ้านเนี่ย
พี่
ต้องไปเซิร์ฟเป็นโลก
คันไหนเป็นแรมวะ
มามาเคลียร์ในโรงรถให้หน่อยดิขอขอขอสองคน
ผมพังนะร้านรถอ่ะ
แข่งกันเข้ามายังไงวะ
พังแล้ว
คนยากใช่
บวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้ว
แรมเข้ามาคนหนึ่ง
บวกกันแล้วบวกกันแล้ว
ตำรวจอ่ะ
ออกไปแล้วออกไปแล้วกูออกไปแล้ว
เข้ามาหน่อยดิ
ลงรถแล้วโดนระเบิดนะพี่
รอซ่อมเลยนะมันตีไม่ต้องตีนายรอซ่อมเลยรอซ่อมเลยไม่ต้องตีรอซ่อม
เออเคสผมแคสนะพี่ผมเออแคสเคสผมหลุดมันแคสผมแคสผม
มันเออ
พี่เวทมาเนี่ย
ไอ้ของมึง
อยู่ตรงสี่แยกแลนด์มาร์ค
มันยกมันยก
ฝั่ง
ฝั่งลุงแม็กเนี่ย
ฝั่งสี่แยก
มันยกได้ไงวะมันมี
เอามันตาย
ไม่ใช่หรอ
มันตายมันโง่มันโง่
เปลี่ยนกฎใหม่พี่ตี
ก็แคสยกเลย
สี่แยกขึ้นในนี่โรงพยาบาลอ่ะมันตาย
รถรถมัน
ได้แต้มถูกต้องไหม
หน้าบ้านเป็นไงบ้างผมซ่อม
ไม่ได้แต้มไม่ได้แต้ม
โอเค
ไอ้เตยเป็นคน
ทางนั้นผมขอซ่อมแป๊บนะพี่
ศพที่เวทตีตายอ่ะไปเอา
เออเออมามามา
เนี่ยคนว่างแม่งน้อยจัดเลย
ที่ไหนที่ไหน
กูเหนียวกูถือ
แฟง
ทำไมคนว่างเราถึงน้อยวะ
บ้านนะตำรวจหน้าบ้านนะ
ไม่ถ้าว่างไปช่วยเพื่อนออกคุกก่อนถ้าช่วยเพื่อนออกคุกจะได้
คนไปช่วยอ่ะแม่งไปติดคุกด้วยนะ
เฮ้ยไอไอตัวคาบุกิน้ำเงินใส่ขาสั้นมีใครเปลี่ยนมันภาพแปลกๆบ้างวะพี่พี่แทงมันเสร็จ
ผมพี่
มัน reset โคตรไว
อยู่อยู่อยู่บ้านแป๊บนึงนะ
reset อย่าง
พี่พี่ซ่อมประตูลงรถแป๊บ
ให้หน่อยได้ไหมครับพี่
ว่าไงนะว่าไงนะแท็ก
แจ้งไว้หมดเลยใครตัวแปลก
โอ้ยมันมันเดินไปอ่ะมันแบบมันตัวแบบปึกแบบเหมือนเหมือน reset ตัวเลย
พี่พี่เซิร์กแล้วตอนตอนท้ายท้าย fight อ่ะผมผมไปเหมือนอีโมสองอ่ะเป็นไรไหม
ไม่มึงต้องชัวร์ว่ามึงอีโมสองหรือเปล่า
มาผมจะยืนยืนแผ่รัศมีอ่ะแล้วแล้วมีคนเปิดฮาคิแล้วผมไม่ได้ปั๊มยาไม่ได้สไลด์ไม่ได้ปั๊มเกาะอะไรสักอย่างเลยอ่ะ
โดนปรับไงมึงโดนปรับล้านหนึ่งไง
ฮะ
สองสองล้านมั้ง
ฮะ
มึงมีอีโมใครอ่ะอีโม
โดนปรับล้านหนึ่ง
ไม่ไออีโมเพื่อนแล้วก็อีโมเขาตัวเดียวที่ที่เป็นภาพไออีโมสองอ่ะ
มันก็
โดนปรับ
จ่ายค่าปรับอีกที
แฟงแฟงอยู่ไหนแฟง
อะไรนะ
อยู่ไหนอยู่ไหนจะไปเอาศพ
ไออยู่ศพอยู่แลนด์
ช่วยเพื่อนเดี๋ยวไปไหนพี่ตี
หน้าหน้าซอยลุง
เฮ้ยยังไม่ได้ออก
แม่ง
คุกอะยังไง
ส่งใครไปแหกคุกไว้อย่างมึนเลย
ไม่ไม่กูพาออกไปสองคนแล้ว แต่ลุงยังพาย้อนออกไปได้
ไม่ทำอะไร
ผมผมหลุดตลอสองสามคันตรงเสาโคเคียแล้วผมมาเข้าพี่
ศพนั้นมีคนไปเอายังพี่ก๊อต
พี่ตีพี่ออย
เฮียกูหาเรื่องไม่เจอแล้วว่ะไอ้พัดเอ้ยออกแล้วไม่ออก
ได้ป่าวะเฟอร์เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเฟอร์เข้าไปให้
ได้เฟอร์แบงมาก
ไอ้เต๋ย
มันน่าจะไปไล่เคสอะไรเหี้ยคน
กำลังไปกูอยู่นอกเมืองก๊อตกำลังไปได้ไหม
อุ้มไว้เหี้ยใครหายไป
ไอ้พัดไอ้พัดไม่ต้องไม่ต้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวหนักกว่าเดิม
ไปช่วยเพื่อนยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่กินแหกกัน
มาช่วยเพื่อนอยู่
เอาไอ้พี่กีเนี่ยเอาเฟอร์เข้าไปให้ไหม
เนี่ยกำลังไปเนี่ย
เฟอร์เฟอร์มันเตี้ยอยู่มันเหมือนไอ้เนี่ย
เอาเขาเอาเข้าไปก็ดีเว้ยเพื่อนมัน
ได้ได้ได้เอาเฟอร์เข้าไปให้
เหนื่อยไปเลย
ไว้รถอย่าง
เดี๋ยวมันก็มีคนติดคุกเพิ่มเว้ย
เออเขา
มามาเดี๋ยวตั้งแล้วไม่กลับมาเลย
ออกคุกให้ไวเว้ยเพราะว่ามันมาป่วนเยอะ
อะไรเพื่อนเพื่อนมีมีอะไร